สวัสดีครับ ผม Coach Tui Phakin ธรรมพุทธิโชติครับ นี่คือเมืองนะครับ ผมอยู่บนชั้น 7 ของโรงแรมนะครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ช่วง6โมงกว่าๆเกือบ7โมงนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ เห็น สีทองสวยอร่ามนะครับ ผมมีคำถามครับ ถ้าคุณรวยเท่าที่คุณต้องการ คุณอยากให้อะไรกับประเทศนี้ครับ สำหรับผมผมมีคำตอบครับ ถ้าผมรวยเท่าที่ผมปรารถนา เท่าที่ผมต้องการ สิ่งที่ผมต้องทำผมจะทำค่ายเด็กฟรีทั่วประเทศ เพื่อให้เด็กไทย มีเป้าหมายชีวิตและมีเส้นทางของตัวเองอย่างชัดเจน ผมทุกๆวันผมขอบคุณบรรพบุรุษ ที่สร้างเมืองเมืองนี้ที่สร้างประเทศนี้ สร้างที่พักอาศัยไม่ว่าจะเป็น คนปลูกข้าวปลูกผักให้ผมกิน แก๊ปที่ส่งอาหารให้ผมกิน ผมขอบคุณทุกคน ที่สร้างสิ่งนี้ให้กับผม ขอบคุณคนที่สร้างความรู้ ก่อนหน้าผม สร้างระบบการศึกษา ระบบขนส่ง ทุกๆระบบที่ทำให้ผม รู้สึกสบายขึ้น ในโลกใบนี้ ผมขอขอบคุณทุกคนที่เกิดมาก่อนหน้าผมทำให้ประเทศนี้สวยงาม ทำให้โลกนี้สวยงาม หน้าที่ของผม คือพัฒนามันต่อไปให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้น เพื่อลูกหลานของเราต่อไป ทุกครั้งที่คุณรู้สึกขอบคุณ คุณจะ รู้สึกคุณถ่อมตน อัตตาของคุณจะเล็กลง คุณจะพร้อมที่จะพัฒนา โลกใบนี้ไปพร้อมกัน ผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน และครอบครัว ประเทศนี้และโลกใบนี้ สวัสดีครับ